สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับเดือนสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับผม สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสีนอยนะครับผม นะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น เด่นห้าเด่นแปดนะครับวิ่งรูดที่ห้านะครับผม เมื่อวานนี้ลงไอผมไม่น่าจะทันนะครับในรอบเฉพาะกิจเนาะมาในตัวเน้นเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ เขาชอบมาจริงๆนะครับในรอบเฉพาะกิจนี่นะครับ สำหรับผลนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เฉพาะกิจนะครับเนาะ ก็เจ็ดห้าแปดกับศูนย์สามก็มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับ แต่ว่าผมลงช้านะครับพี่ๆท่านใดที่ตามแนวทางเฉพาะกิจนี้ไม่น่าจะทันนะครับผม ส่วนรอบพิเศษสองสี่ศูนย์กับสี่เจ็ดไม่มีนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับ เก้าห้าสามกับเจ็ดเจ็ดนะครับถ้าพี่ๆเอาไปวิ่งรูดนี้ก็มาในห้าสามนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ เน้นไปห้าสี่เนาะออกห้าสามนะครับ เน้นไปในนอยพิเศษไม่มีห้านะครับเมื่อวานเน้นผิดรอบนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับวิ่งรูดที่ห้านะครับก็มาแค่นอยเดียวนอย ปกตินะครับแต่ว่าตัวเน้นนี่มาเฉพาะกิจนะครับแต่ว่าลงไม่ทันนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม แนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับผมแล้วก็ เจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดนี้ผมให้ไปที่หนึ่งนะครับถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็ลองพิจารณาเจ็ดได้นะครับผม หนึ่งวิ่งลูดก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม ส่วน ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ให้ไปที่ห้านะครับหลักร้อยนะครับผม ก็จะเป็น ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งสองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ก็จะมี หลักๆก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้านะครับผมเน้นให้สี่คู่นะครับพี่วันนี้วันนี้เน้นให้แค่สี่คู่นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับผม ถ้าถ้าใครชื่นชอบก็ตามผมได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็สายวิ่งสายลูดนะครับผม สำหรับใน เด่นหนึ่งนะครับผมเน้นไปในรอบ เน้นไปในรอบพิเศษนะครับพี่ๆ อันนี้เน้นไปในรอบพิเศษนะครับเป็นความชอบส่วนตัวถ้าใครจะตามก็ตามได้นะครับผมให้ไปเด่นหนึ่งนะครับในรอบพิเศษนะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับผมก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับสามตัวผมให้ไปที่ ห้าหนึ่งเจ็ดก็แล้วกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยนะครับก็ วันนี้เป็นวันหยุดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้ รับโชคกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ